หอยแครงทอยลูกเต๋า
หอยแครงทอยลูกเต๋า เริ่มตาที่หนึ่งเลยมาปล่อยยิงฉุบใครชนะเริ่มก่อนยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบเฮ้ยเธอเริ่มก่อนที่รักเดี๋ยวขอบอกกติกาก่อนกติกาคือใครทอยได้เท่าไหร่ได้กินเท่านั้นจัดไปที่รัก
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ หก
มีแค่สี่อุ้ยได้สี่นะ
เฮ้ยได้กินสี่เลย
แต่ไม่มีเสียงเอาใหม่แล้ววะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเขาเปิดเสียงแป๊บนึง
เลือกตัวได้ไหม
เสียงมายังวะโอเคโหผู้ชายได้หนึ่งเลยนะ
คือสี่อันก็คือให้หนูหยิบทีละสี่แล้วก็กินทีเดียวเลยเหรอ
แล้วแต่เธอได้หมดฟรีสไตล์
ขอดื่มด่ำกันแล้วกันดูดิหอยแครงตัวใหญ่ๆเลยทุกคนตัวที่หนึ่งก่อนขอแบบหนึ่งตัวก่อนเดี๋ยวทำสามตัวจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
โอเค เขาเธอให้เขาเธอ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
อื้อหือ
ป่ะตาต่อไปเอายัง
ยัง ขอเลือกตัวได้ไหม
เอาเลยที่รัก
ตัวนี้ตัวใหญ่เล็งมานานแล้ว
อุ้ย
ตัวที่สอง
กลิ่นน้ำซีฟู้ดแซ่บมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงเราขอแบบทีเดียวเลยแล้วกันเดี๋ยวเกมมันช้าเอาตัวใหญ่ไว้ให้พี่ยูบ้าง
เขาดูไม่ออกอะตัวไหนใหญ่ตัวไหนเล็ก
เอาไกลๆไกลๆมือนี่นะตัวที่สามนะอันนี้สามแล้วก็ตัวที่สี่นะ
เฮ้ย เฮ้ยเข้ามาในเฟรมหน่อย
เลือกเข้าเฟรมหน่อยอันนี้ตัวที่สี่นี่ตัวที่สี่นี่อันนี้
เฮ้ย โอ้โห
สามตัวลวดจิ้มน้ำจุ่มฟินอะดูดิทุกคน
เธอสี่ตัวไปแล้วเขาโอกาสยากแล้วเธอนำโด่งเลยอ่ะที่รักเขาขอแบบว่า <laughs> สี่ตัวบ้างเลยปะ
ได้
ตาเขานะไป เฮ้ย
ได้สี่
สี่ตัว ขอยังไงได้อย่างนั้น ขอเอ๊ะตัวไหนดีนะ
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่
จริงปะ
จริง
มันใหญ่แค่เปลือกหรือเปล่า <laughs> หลอกเราวะเนี่ย
ไม่
ขอตัวนี้ดีกว่าอยากกินตัวนี้ตัวนี้นะเรากินทีเดียวเลยโอ้
ได้เลย ระวังโดนมือนะคะ
ค่ะโอ้ยตัวนี้เขาต้องโทรมาหาเราปะเนี่ย
อุ้ย หล่นตลอด
ไม่อยากให้กินเหรอ
เฮ้ยหล่น
หนูยังมีชีวิตอยู่เหรอลูก หนึ่งตัวตัวที่สองโอ้ยเธอ
เขาทำให้ไหม
ไม่ต้องได้อยู่ขอแค่น้องก่อนละกันไม่หอยแครงมันแค่ยากแค่ยืนอย่างมาเลยขอกินทีละสองตัวแบบนี้แล้วกันเอาไว้โอ้
เมื่อกี้หล่นเนาะ
เออใช่
หล่นตลอดเลย
ช่างมาเลย
สงสารอ่ะ
จิ้มน้ำจุ่มไปแบบนี้จิ้มซีฟู้ดนะไป
อันนี้หนึ่งตัวนะเพราะว่าตัวอีกหนึ่งตัวหล่นอยู่
ไม่ใช่ตัวเขาใหญ่นะ
ตัวใหญ่มากหอยสดชุ่มฉ่ำอร่อย
เขาอีกสองตัวใช่ป่ะ
ใช่
อีกสองตัวนะอันนี้ตัวที่หนึ่งเธอทำไงวะเนี่ยอ๋อได้ละขอทีละตัวกันง่ายๆป่ะตัวหนึ่ง จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้แล้วก็ป่ะ
ฟินไหม
สุดๆตัว
ชุ่มฉ่ำเลย
ดูดิอ๋ออยาก
เอ็นดูอ่ะที่รักเขาช่วยไหม
เอ็นดูทำไมปกติเธอดูเอ็นไม่ใช่เหรอ
ละลึงคือน้ำลายแหละ
จิ้มน้ำ